ซื้อได้อยู่ดอก
ตัวใดบุซื้อได้กันอยู่นอนั่นบ่แม่นมันอั้นหมดแล้วบ่
ตัวนี้เลขอ๋อนี่เหรียญล่อหาที่ออกไปเก้าหนึ่งเก้าเก้าหกหนึ่งนั่นวะ
โอ
กับห้าแป้ดเลขล่อหามา
ค่ะนี่บ่ค่ะ
ส่วนเลขล่อหาตรวจต่อหวดกันไว้นะ
อันนี้เป็น
เป็นเลขล่อหาเด้อ
เลขล่อหา
อ่า อันนี้เป็นล่อหา
นี่เป็นเลขล่อหา
นี่ล่ะที่เฮารอคอยพี่น้อง
นี่เหรียญที่ไปอ่าโตขึ้นมาสองพันกระสันก็บ่ได้ก็เลยเอามานะ
ที่เรารอคอย สัวสิได้ก็
ไว้ทาง FC แอดมินให้เพิ่นพิจารณา
สัวสิได้ก็เซาเพิ่นมา
ตัวนี้คันตีปัญหามันก็ตีบ่ออกดอกนี่กับแก้เป็นหยังผู้ใดตีกับแก้เป็นหยังก็เพื่อตีเอาเรียกนี่ไปก่อนสรุปกัน ตอนนี้ยังอยู่เดี๋ยวนี้หันหัวขึ้นสองตัวหันหัวลงตัวหนึง
เดี๋ยวเฮาจังค่อยไปทายเอา
เดี๋ยว
หันหัวลงตัว
ไปเบิ่งรอบไปเบิ่งรอบแรก เอามันเอาหางมาพันกัน ไปไปไปเบิ่งรอบแรก ตัวนี้โค้งหางมั่งสิตัวนี้หางโค้งมา ตัวนี้ก็โค้งหางไปอ้อมกันไว้
โอ้ เกี่ยวกัน
อ่า หางเกี่ยวกัน อ่า หางเกี่ยวกัน บาดอีกตัวหนึงนี่เบิ้งอยู่พี่ สมมุติว่านอกกันหัวมันแยกกัน หัวตัวหนึงมาเฮี้ยงข้างกันไว้นี่หัวมันมาเฮี้ยงข้างกันไว้นี่จริง
หัวเฮี้ยงกัน
อ่า หัวเฮี้ยงกันลองซอง
ห้าห้าหกหกบ่เจตู
อืม มันเอาหัวเฮี้ยงกันเด้
หึ
ข่อยเบิ่งหางข่อยเห็นเป็นแปดแล้วหางนั่น
อ่า
หางนี่เป็นแปดอยู่แล้วนั่น
อ่า
แม่น
อืม
เนียนหน่อยเด้เนียนหน่อยตีให้แปดสามพี่น้องคะ
แปดสามบ่ลูก
จ้าเนียนหน่อยว่าแปดสาม
แต่ว่าทั้งนี้และทั้งนั้นเฮาก็รอพระอาจารย์คือเก่าล่ะครับ
เอออันนี้เขาตีเขาก็ตีเอาอันนี้ไปเขาตีบอกดอกตีบ่ได้
ตีบ่ได้
นี่คือเอาเหรียญโลห้าที่ผ่านมา
ค่ะ
เหรียญรอห้า
อ่าจ้าตามเขียนเหรียญโลหะไป
งวดว่างหันเขาสามโตวตรงเลยเนาะพระอาจารย์เนาะ
ที่ใส่บุอันโต
หกหนึ่งหกเก้าหนึ่งเก้าเนาะค่ะ
แมนค่ะ
เห็นไหม
ออกหมดหน่วยบักกล้วยเนาะ
แมนออกหอดหน่วยกล้วยหา
หน่วยกล้วยออกเต็มเต็มๆเนาะ
หาแปดเต็มเต็มๆไม่ต้องกลับหน่วยกล้วยมือนั้นออกคลิปไปมือนั้นมือมือมือโค้งสุดท้าย
อืม โค้งสุดท้ายเมื่อนั้นท้ายสุดได้เนาะ
โอเจตู
ท้ายสุด
ห้าแปดล่างไม่ต้องกลับ
แมนอาจารย์เฮ็ดให้
โอ้เจตูมาโค้ง
แมนเจ
แม่
สุดท้าย
ตู่มาผู้เดียวค่ะ
เกียตูมา เกียตูมา
เป็นจังไดลูกฮ้อน
อ่า
ฮ้อนกับล้นน้ำสันตัวแต่ว่า
อ่ะพากันจดเอานี่ไปเบิ่งให้ FC เฮาตีไปพิจารณาให้เฮาพิจารณาเอาอยู่ในนี่หมดกันผู้มักเลขของเอ่อเหรียญโลหะ
พระอาจารย์ตีเป็นตัวใดเนี่ยค่ะ
ก็ซ้ำเห็น
ทำ
FC ตีตัวใดแอดมินตีตัวใดอาจารย์ก็สิว่านำไปคือกัน
หกห้าศูนย์กับสองเจ็ดหนึ่งเนาะค่ะคันตามสายตาที่เห็นชัดเพราะว่าชัดเจนเนาะค่ะ
แม่น แม่น เพราะว่าเลขซุมื้อนี้ก็บ่ได้เอาไปตามห้อยมือเจ้าของก็คือจังเราเห็นในคลิปแม่นบ่เทียนก็อยู่พอเทียน
เห็นอยู่เบื้องคลิปเบื้องคลิปอาจารย์อยู่
เออเพราะว่ามันก็เป็นจังซี่ตลอดเพราะอาจารย์สิบ่ได้อุปโลกน์ตามความคิดเจ้าของเลขที่ขึ้นมา
แล้วอาจารย์บ่ได้จะจับเทียนนิ่งมาก
อ่า
เกตูเห็น
อันนี้มันหยังอาจารย์ครับ
เพราะว่าอาจารย์บ่เคยหวั่นไหวกับ
โอ้
บ่เคยหวั่นไหวกับตัวเลขเอาแต่เพิ่นสิให้อ่าอันนี้ก็เดี๋ยวอธิบายให้ฟังเอาตัวนั้นเป็นขั้นตอน แต่ว่ากันจดไปก็หลายตัว แต่เฮาตัวใดมันซ้ำกันเฮาจับออกเนาะแม่นบ่
ครับ
เออมันสิง่ายอาจารย์ว่านะ
โอ้ FC เพิ่นว่าเจ็ดหนึ่งเจ็ดบ่จ้าสั่นค่ะ
เออ
เพราะว่ากับแก่
อืม
เพิ่นตีเลขกับแก่ค่ะ
อ๋อ
โอ้เพิ่นตีเลขกับแก
เอาเพิ่นตีกับแก่
ค่ะก็อันนี้ก็กับแก่ไผสิตีแบบใดก็
เออ
อันนี้เนาะค่ะเนาะ
กับแก่มาว่างไว้โลดอาจารย์ตั้งว่างไว้
กับแก่ตอนนี้ กับแก่
เออว่างไว้
กับ ตอนนี้ก็ยังเห็น FC มินตอนนี้กับแก่ก็ยังอยู่ หันหัวขึ้นสองตัว หันหัวลงข้างล่างสองตัว ตัวนี้เหรียญล้อหาสับสนบ่ FC แอดมินสับสนบ่
แอดมินบ่สับสนค่ะ
ตัว ตัวนี่เป็น
อืม อ่า
เลข
ตัวนี้ โยมเพิ่นมาสวด เปิดดวง เพิ่นมาสวดเปิดดวง
เจ็ดศูนย์
อ่า เพิ่นมาเปิดดวงให้เอ๊ะบัดนี้มันคือกันไหนบัดนี้เห็นว่าเพิ่นเพิ่นมาสวดสวดเปิดดวง
จ้า
ตัวนี้เฮากลับเป็นศูนย์ตัวนี้เฮากลับเป็นหนึ่งตัวนี้เฮาเป็นห้าตัวนี้ก็เป็นศูนย์ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งตัวนี้ก็เป็นห้าเฮากลับวนซ้ายวนขวามันสิไปจังใดมาจังใดเห็นบ่
อืมกลับหน้ากลับหลัง นั่น
อ่าหกห้าหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งก็ได้เห็นบ่
อืม
ค่ะ
อ่ามาตัวนี้สวดลดน้ำมนต์ต่อชะตาคือกันสามห้ากับศูนย์ห้านี่ก็ศูนย์ห้านี่ก็ศูนย์ห้านี่ก็ศูนย์ไปจังไดบัด
เด่นสุดกับศูนย์ห้า
ก็บ่ฮู้จักคือกันนะ <laughs> บ่ฮู้จักคือกันพระอาจารย์ก็บ่ฮู้จักคือกัน
ก็บ่รู้จักแต่ว่ามันก็มีตัวเลขซ้ำๆเนาะค่ะ
มันก็มีตัวเลขซ้ำๆกันการสวดได้หลายเทียนกับตัวเลขซ้ำๆกัน มันซ้ำกัน
ตัวใดมันซ้ำก็คือตัวมันเด่นนะเนาะอาจารย์เนาะ
นั่น ตัวมันเด่นก็คือมันซ้ำกันอยู่หนึ่งสองก็ซ้ำหาอยู่สามเทีย
ครับ
กระศูนย์อยู่สามเทีย
ศูนย์อยู่สาม
ซ้ำหาอยู่สามเทียซ้ำศูนย์อยู่สามเทียเด้
ค่ะ
ครับ
อ่าแล้วก็ซ้ำหกกับหนึ่งอยู่สามเทีย
นั่น
จำเอาเด้ฟังเอา
หึ หกหนึ่ง
ซ้ำหกกับหนึ่งกับสามเทือคือกัน
อ่าซ้ำหากับสามเทีย
ซ้ำศูนย์กับสามเทีย
ห้า
ซ้ำศูนย์กับสามเทีย
ซ้ำหกกับสามเทีย
อ่าแมน
ซ้ำหนึ่งกับสามเทีย
ฮะ อ่าเอาใส่ดูดิตัวนี้คันเอาตีไป นี่หนึ่ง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 เทียมันบ่
ค่ะ
คันเอากลับอยู่นี่ก็สิหนึ่งหนึ่งเทียกลับตัวนี้ลงก็สิเป็นหนึ่งหนึ่งเทีย
ครับ
จ้ะ
อ่าแม่นบ่
ครับผม
เอาตัวนี้ก็สิเป็นห้าเต็มเต็มอันนี้ก็สิเป็นห้าเต็มเต็มตัวนี้ก็สิเป็นห้าเต็มเต็มตัวนี้ก็สิเป็นห้าคือเก่าห้ามันมีอยู่สามสี่ห้าพุ่นน่ะตาม
หนึ่งสองสามสี่มีห้าโอ้มีสี่
ห้ามาแรงค่ะ
ห้ามาแรง
อ่า หนึ่งสองสามสี่
ค่ะ
ห้านี่ ดิ้นได้ก็บ่หลุด
หานี่หานี่เฮ็ดจังไดก็บ่หลุด
ดิ้นได้กับบ่หลุด
อ่า
เฮ็ดจังไดกับบ่หลุด
หา หาดิ้นได้ก็บ่หลุด หามาใส่หยังหาหามาร่วมกันได้หลายขั้นอาจารย์ตัดศูนย์อาจารย์ที่ตัดศูนย์สิหมดทุกตัวเพราะอาจารย์บ่มักอยู่ในใส่ดุลพินิจของอาจารย์อาจารย์บ่มักศูนย์
อ๋ออาจารย์บ่มักศูนย์
ตัดให้หมด
เด้ อาจารย์บ่มักศูนย์ตัวอาจารย์มักตัวใดอาจารย์สิมักไปได้ที่อันนี้คือโค้งสุดท้ายแล้วก็บ่มีโค้งต่อไป อาจารย์ตับออกเลย อาจารย์สิเรียกว่าซุ่มใดอาจารย์บ่มักขั้นอาจารย์มักอาจารย์เสียว
ห้าเก้าห้า
ห้าหนึ่งห้า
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 อ่า นี่คือ โค้งสุดของอาจารย์อืม
แม่นวลสีเกตูไว้รถห้าหนึ่งห้าค่ะ พี่น้องอาจารย์มัก
อันนี้มันเป็นเลขเลขล่อหา อันนี้เป็นเลขต่อชะตา เพิ่นมาเปิดโชคซุ่มนี่อาจารย์บ่มักผู้ใดมักศูนย์อาจารย์บ่มักนำ
อาจารย์เราบ่มักศูนย์นะครับครับ
นี่ความส่วนตัวของอาจารย์เนี่ยอาจารย์บ่มักศูนย์
อาจารย์บ่มักศูนย์
ส่วนตัว
อ่าอ่า
ถ้าพี่น้องมักก็ไปจับใส่ได้เห็นบ่อาจารย์
พี่น้องมักก็เอาไปจับใส่ได้นะพี่น้อง FC อาจารย์สิให้เทิงบนเทิงล่างงวดนี้ถือให้เทิงบนเทิงล่างให้รวยทั้งประเทศปลดหนี้ปลดสินกัน
น่า
สาธุ
อ่า
สาธุค่ะ
อาจารย์สิให้ปลด
สาธ
สาธ
หนี้ปลดสินุ
ุ
อืม
อ่าชุดปลดหนี้ครับพี่น้อง
อ่า
ชุดปลดหนี้เนาะค่ะ
ยืนยันนอนยันเชียร์บ่ขาดได้คือเอาเงิน
ปลดหนี้
นะห้าหนึ่งห้าหกห้าหนึ่งหกหนึ่งห้าแล้วก็หกหนึ่งนะ
จ้าตัวเดียวกัน
อาจารย์อาจารย์กับบ่มักสองบัดนี้นะ
แน่
แห้งสีหน่อยตัวเรียกกันตัวได้อาจารย์น้อยอาจารย์จับบ่กันแล้วแต่ FC แม่นวิธีเบิ่ง
เหลือแต่เจ็ดบัดนี้
จ้าจ้า
อ่าเจ็ดอาจารย์กับบ่มักบัดน่ะ
บ่มัก
แน่อาจารย์กับบ่มักอีก
อ่า
อ่ะ
อาจารย์บ่มักตัวใดบ่มักอาจารย์สิจับบอกได้
อืม
อ่า
อาจารย์บ่นี่
เอาเอาแล้วแต่เราสิจับออกแล้วจับออก
อ่าแต่ว่าเขาก็เขียนไว้เลขนั่นตัวเขียนไว้เด้อ
ค่ะ
อ่า
อ่าอันนั้นละถึกแล้วเขียนไว้อ่าผู้นั้นไปเขียนไว้
แม่นแล้วค่ะ
นะตัวนี้เลขที่เราเขียนลงไปก็เหรียญรอห้า
สองเจ็ดหนึ่งเขียนลงไป
ค่ะ
ตัวนี้เป็นเลขต่อชะตาแปดสามห้า
นั่นแปดสามห้า
อ่า
หาหนึ่งหา
เด็กต่อสักตา
อ่า อันนี้เป็นเลขต่อชะตา อ่า
ต่อชะตาแปดสามห้า
อ่าต่อชะตาแปดสามห้า
เลขเหรียญล่อหาเป็น
สวดสามเทีย
หก
ได้คือกันสามเทีย
ห้าหนึ่ง
นะ สวดคือกันสามเทียได้สามเทีย
แปดสามห้า
เดี๋ยวหกห้าหนึ่งยังไม่ได้เขียน
อืม
หาหนึ่งหาเขียนมา
เดี๋ยวค่อยเฮาค่อยวงกลมค่อยขีดเส้นใต้ก็ได้
อืม
อืม บัดนี้ ไป
หกห้าหนึ่ง
หยิบจับฉลากกินแบ่งไว้ตั้งแต่วันที่สิบเก้าซุ่มนี่ที่อาจารย์ไปจับฉลากกินแบ่งไว้ออกปั๊บอาจารย์เปาเลยเด้
นิมิตบ่จานบัดนี้
ฮะ
นิมิตบ่
ดีอยู่
หรือนิมิตซ้ำนั่นบ่
ดีอยู่เมื่อคืนแหงดีหลายเมื่อคืน
บ่ โอ
เมื่อคืนลูกศิษย์ว่าอาจารย์พาสวดอิติปิโสเนี่ยจักร้อยแปดโอ้กันสิพากันสวดเงื่อนปะเนี่ยจักสามสิบจบซะสนอกว่า
้ แต่ขนาดสวดไว้ไว้ก็ยังจนสอดแจ้ง
อ่า สวดได้สามสิบเที่ยเมื่อคืนว่าเที่ยวสามสิบแปดนั่นแหละกะเที่ยวคือเขา
อืม
ฟังเอาเด้อค่ะ
อ่า
สามแปดเน้นหน่อยเป็นตามาเด้เน้นหน่อยตีให้สามแปดเนาะนี่
สามสิบ อ่า สามสิบบ่เอา อาจารย์บอกสามสิบอาจารย์สิเอา บัดนี้ที่ไปซื้อลอตเตอรี่มาเพิ่นกับฟันดีเดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งดอกใบลอตเตอรี่ ว่าจะไปซื้อลอตเตอรี่มาปู่เพิ่นมาบอก เลขมันสิหาบเด้เพิ่นว่า
นั่น
อ้าว
เพิ่นว่าเลขสิหาบ
สาธุ
แต่ว่าก็เห็นเป็นตัวอ่าคือในความรู้สึกความนิมิตของอาจารย์เด้บ่ได้อุปโลกน์นิมิตคือนิมิตฝันคือฝัน
ค่ะ จ้า
แล้วก็บ่ได้เอาไปทางใดมาปล่อย แล้วบ่ได้ทางเอาปล่อยมาทางใด
จ้า
อยู่นี่อืมอาจารย์ก็รู้จักตัวอาจารย์ยังเป็นตรงๆ
แมนค่ะ
อ่า อ่ามีแต่อาจารย์เบิ่งคลิปซื่อๆ <laughs> อันนั้นบ่ได้ดึงไผมาผู้ว่าเลขมันสิออก515 เลขหาบถ้าเป่าคือ55กับ66เพิ่นว่าจังซี่
นั่น เออ
เด้ เพิ่นว่าคันเป่าคือ 55กับ 66
เสียข่อยบ่บัดนี้
เด้ผู้เพิ่นบอกนั่นน่ะ
แน่นๆหน่อยหัวเรอแม่ตัวเฮ็ดหยังวะ
อ่าเพิ่นว่าคันเป่าคือ5566เพิ่นว่านะ แต่บัดนี้ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เนี่ยไปซื้อตัวนี้ ซื้อ 35กับ38เด่นหลายที่สุดมีเท่าใดเอาเบิดได้
สามห้า
แม่น
พอมี
แม่น
มันหมด <laughs> ได้ซ้ำนั่น
นำนำมันอันลอตเตอรี่หมด
แมน
แปดสามห้าแม่นบ่ค่ะ
ฮะ
แปดสามห้าบ่ค่ะ
บ่บ่แปดสาม
สามห้ากับสามแปด
สามห้ากับสามแปดอ๋อเลขสองตัว
จับสองตัว
สองตัวสามห้ากับสามแปด
เลขเน่นละตีกับแก่ค่ะ
เน้นลอตตีกับแก่ก็คือสามแปด
แก่สามตัว
แม่นแต่หางเกี่ยวกันคือแปดเนาะเน้นเนาะแม่นบ่
แม่นแล้วสันเน้นหน่อยว่า
FC แอดมินเบิ่งขั้นออกตัวนี้นี่ได้อยู่ดอกซ้ำนี่ล่ะ
หก
สามแปดหกสาม้แปด
โอ สามตัวตรงเลยหกสามแปด
หกสามแปด
รัฐบาลช่วยอุดหนุนหน่อยเด้อรัฐบาลอย่าให้มาอุดหนุนแต่รัฐบาลหลายฮะ
เอามาสั่งแน่เนาะ
ได้มาเฮ็ดมาสร้างแม่นบ่ค่ะอาจารย์
ศูนย์สามแปด
อ่า
ศูนย์
แม่นบ่
ศูนย์สามแปด
สามแปด
อ่าบ่คือหมู่ดอก ไปแต่ละหม่องบ่คือกันเนาะอืมเอาเสียให้เบิ่งอันนี้ก็แปดสามอันนี้ก็แปดสามตัวนี้ก็สามแปดอ่ะอ่ามาชุดนี้ที่จับไป อันนี้ก็สามห้าฮะอันนี้ก็สามห้าอืมมากตัวใดก็ค่อยเอาน้ำกันเด้อตัวนี้ก็สามห้า
อ๋อ
อืมตัวนี้มันหาสามมันกลับกันนี่มันกลับกันดูสิกลับกันไว้นี่ อ่าเป็นจังบุญเด้อปูนซุ่มจับอันนี้ก็เลยให้เบิ่งอยู่บ่อันใบที่เข่งๆไว้คักๆเบิ่งนะ
เมืองอยู่ครับผม
โอ้ยมาเบิ่ง
เบิ่งอยู่บ่
อยากเบิ่งใบเข่งๆหั่นล่ะค่ะ
โลดหก หกหนึ่งหาหนึ่งอันน่ะ
ฮะ
แปดห้า
แปดห้า
หาหนึ่งบ่มีไปหาแล้วหาหนึ่งบ่มี
เขาว่าขายบ่
ห้าแปดห้าสามแปดห้า
อ่าบ่ได้เลย อ่า
อยู่อยู่แผงมันหมดบัดไดแทนมาอยู่พี่ตัว
เน้นเลขค่ะ
อ่า
นี่
อยู่น้ำจานสายเขมรพี่ต้นนี่วัดเตี้ย
อ่าพี่น้อง
อ่ะ มักเป็นชีวิตจิตใจอยู่ในนี่สิบสองล้านออกเลยก็
แคปหน้าจอครับผม
โอ้
สร้าง
ย
หกแปด
เลขถูกเนาะ
อ่า
หกแปด
มาโลด
อ่า
มันนั่นหาสามใส่บ่ได้บ่อาจารย์
เห็นไหม บ่มี หาบ่พอได้ได้สำหรับมันก็เลยได้กลับทางกัน
เนาะนี่ไหมนี่ตัวนี้กับตัวนี้เนาะ
อ่า อ่า แม่นมันกลับกัน
ที่เฮาจุดมือนั้นเนาะจุดธูปขอเพิ่นมือนั้นได้หาน้อย
อ่าอันน่ะ หาหาบ่พอ
แต่พระอาจารย์เพิ่นอธิษฐานไว้ว่าให้มาเลขใหญ่นำจังซี่นะ
ก็ ก็เลยได้ อืม หาได้สำนั้น
ห้าน้อยแตกสามตูก็เลยว่า
มันก็ดึงออกมา
อาจสิมาจังซี่นะ
อืม
เออเรียงเรียงมาพี่มัน
อืม
มันจากกล่องมันกล่องจับยาก
อืม
เด้อพี่น้อง FC
รัฐบาลให้เลียดตวนกันไงเห็นหลังคาห้างบ่
อันคือเห็นเอาไม้มาพระอาจารย์
โอ้ที่เทศที่เทศเสาตัว
โอ
ที่เทศเสาให้มันครบสามสิบต้นแต่มันบ่ออกดอกสามสิบงวดนี้อย่าไปซื้อ
้
แต่ว่าอาจารย์เว้าดูเนาะสามสิบ
มันบ่ออกดอกมันบ่ออกว่า
ตามสิบนี่เว้าดู
ก็บ่แน่คันมาร้านเห็นบ่
บ่ออก
อืมอาเจียน
บ่ออกบ่ออก
ว่าว่าอาจารย์แล้วเว้าดูแหม่ค่ะ
บ่ออกมนตการบ่ออกเฮ็ดจังไดก็บ่ออก
แม่นบ่ค่ะ
อ่า
ว่าสิซื้อบ่ได้ออกตัวนี้
เราบ่มักศูนย์แหม
จุ่มนี่
อืม
เราก็ว่าบ่ออกตัวเราบ่มักศูนย์
โอ้แม่นอยู่พระอาจารย์เรา ตัด
ตัวนั้นคันเฮาจับได้
เราหยิบ
เลขอยู่นี่ต้นกำเนิดอยู่ถ้ำลำไยเหรียญรอห้าซ้ายกับเหรียญสวดจับมือ
อ๋อ
สองเจ็ดหนึ่ง
สองหนึ่งเจ็ดห้าหกศูนย์นี่ออกจากนี่ละพี่น้อง
เจ็ดหนึ่ง
สองเจ็ดหนึ่ง
มาจะใช้กับสร้างอยู่นี่
เลขออกอยู่นี่
แต่เลข เลขออกอยู่นี่โลด
สองหนึ่งเจ็ด
อ่า อ่ามาจะใช้กับสร้างคือเหรียญรอห้า
ห้าหกศูนย์
อืมอ่า อันนี้ก็ไปส่วนกันสำนักหลายสำนักแล้ว
สองหนึ่งเจ็ด
อันนี้ก็ไปส่วนกันหลายสำนักแล้วเด้
มันซื้อว่าได้แล้วเจ็ดหนึ่งตามนั้นก็สอง
มันบ่ออก
สองเจ็ด
มันบ่ออก
แม่นบ่
เสียดายมันเสียดายมันน้ำก้นที่หนังบ่ออก
มันสิออกตัวใดกันเอามา
โอ้ออกตัวใดก็
เอาตัวมันออก
เอาตัวมันออกมาให้นั่น
ออกตัวใด
เดี๋ยวสามหาสันแน่นหน่อยละ
สามหา เน้นหน่อยหวานที่ออกสามหา
เน่น้อยเจ้าอย่าไปลอยบวกแต่พูดอย่างนี้
เน้นหน่อยร้อยบอกแม่ตู่เรา
เอาเน่นหน่อย
เน่น้อยลอยบวกตลอดเว้ย
พี่น้อง
เน่นหน่อยเดียวมาให้แล้วมันสิออกสามหาว่าซั่น
เนาะเน้นหน่อยเนาะ เน้นหน่อย เน้นหน่อยบอกสามหาพี่น้องสามหากับสามแปด
เน่น้อยแล้วเนาะ
ที่
อ่า
ฟัง
ที่อาจารย์ว่ามันบ่ออกดอกนี่หมายถึงเขาเจ้าเอาไปบ่หรือจังใดครับผม
ฮะ
หมายถึงแบบใดครับ
เขาเจ้าเอาไปเบิดแล้ว
อ๋อเขาเจ้าเอาไปมันเลยสิบ่ออกซั่นบ่ครับผม
มันบ่ออกอ่า
มันต้องออกตัวที่พระอาจารย์ได้แล้วเนาะค่ะที่นี่
มันต้องออกตัวของพระอาจารย์ โอ้ย มันคือหลายตัวได้ละมันมีชื่อเบิดบ่มาเบิดปกหนึ่งตั้งแต่ใบเบียดเขียนเลย
แม่นแล้วเขียนสุมือเนาะ
นะบ่บ่เขียนซุมื้อเขียนมือเดียวพออันนี้ผู้ใดมาก็เอาให้บัดนี้เก็บใบลอตเตอรี่เนาะ
เก็บเลยค่ะ
จ้า
เก็บเลย
รัฐบาลเอ้ยเบิ่งเอาเด้ออ่าหกสาม ตืดตืดตืด
คันแม่นได้ก็สิบสองล้าน
หกสามแปด
หกสามแปดหกสามห้า
อันนี้มุ่งหลังคาเนี่ยเนาะ
นะ สาธุช่วยกันเด้อนะ
ภายในท้ายคลิปนี่อยากถามพระอาจารย์อยู่ว่าอยากสร้างหยังเฮ็ดหยังครับผมแบบว่าบ่บ่งบประมาณหลายเอาแต่พอได้ซะก่อนครับผม
ฮะ เอาไปนี่ เอาจังไดก็ได้ อาจารย์พูดง่ายๆเบื้องหลังคาเอาก็พอ
ครับ ครับ ครับผมเนาะ
ไปถ่ายคลิปเบื้องหลังคาเด้อ
ฝนตกแล้วมันหัวบ่อาจารย์ ครับ
เบื้องหลังคาเอาเว้าหลายก็สิยาว
ครับ
จักสิหาสรุปตัวได้สรุปบ่ทันได้พอจักตัวมันหลายโพดสมมุติก็เลยอ่ะอันซุมนี้จดไว้บ่แล้วอันบ่
ค่ะ
อ้าวเก็บบ้านเนี่ยสิพาเบิ่งตัวไปเรื่อยๆเบิ่งหลายตัวแฮ่งหลายตัวบัดนี้อันนี้แขนลงมาเรื่อยๆอ่ะอันนี้งวดก่อนเด้ออย่าไปบ่เป็นงวดนี้เด้
ค่ะ
อันนี้ตัวอย่าง
งวดก่อน งวดก่อนเลขซ่องกันมาเก้าหนึ่งหกห้าเจ็ดแปดเห็นปะ
ค่ะ
งวดก่อนมา มาสวดตรงกับน้ำตาเทียนพอดีอาจารย์ก็เลยปล่อยไปเก้าหนึ่งหกเห็นปะเก้าหนึ่งหกกระติดหนึ่งเก้าห้าแปดกระติดข้างล่างเป็นเลขซ่องที่เพิ่นมาให้เด้อ่านี่โทั่วมาบอกกันมาหนึ่งกันโทั่วมาแล้วโทั่วมาแต่ว่าเพิ่นก็ฟันขาดมาให้อยู่โตวเดียวคือกันบ้านเนี่ยตัวนี้ผ่านไปแล้ว.